สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี จะมานำเสนอโครงงานเรื่องบอร์ดเกมคณิตศาสตร์ SARA LAND ค่ะ
ดังนี้ค่ะ
เด็กชายสวิทย์สุรักษาครับ
เด็กชายพัฒนศักดิ์กองพมลครับ
เด็กหญิงศรีมนต์อลามศรีค่ะ
เด็กหญิงอัญมณีบานชันชิดค่ะ เด็กหญิงวิจิราพรทองสารค่ะ
และต่อจากนี้ พวกเราขออนุญาตนำเสนอโครงงานเรื่อง บอร์ดเกมคณิตศาสตร์ SARA LAND ค่ะ
ที่มาและความสำคัญคณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อความสำเร็จในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะคณิตศาสตร์ช่วยให้ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์คิดอย่างมีเหตุผลคิดอย่างเป็นระบบมีแบบแผนสามารถวิเคราะห์ปัญหาสถานการณ์ได้อย่างรอบคอบสามารถคาดการณ์วางแผนตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมและสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นั้นมากที่สุดคือปัญหาการเรียนไม่รู้เรื่องอย่างไรก็ตามปัญหานี้มีที่มาจากหลายปัจจัยซึ่งปัจจัยที่สำคัญนั้นคือปัญหาด้านพื้นฐานการเรียนคณิตศาสตร์ไม่ดี
ด้วยเหตุดังกล่าว ผู้จัดทำจึงมีความสนใจเกี่ยวกับการพัฒนา และนำบอร์ดเกมมาใช้ในชั้นเรียน เรื่องการแก้สมการ เพื่อพัฒนาความรู้เรื่องคุณสมบัติของการแก้สมการ เนื่องจากเป็นเนื้อหาที่ซับซ้อน มีสูตรในการคำนวณจำนวนมาก จากการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเกมในปัจจุบัน พบว่ารูปแบบเกมที่กำลังได้รับความนิยมในด้านการศึกษาคือบอร์ดเกม ซึ่งมีองค์ประกอบหลักๆ คือ เป้าหมายของการเล่น กฎ หรือวิธีการเล่น ความขัดแย้ง หรือการแข่งขัน เวลา และระดับความท้าทายเป็นต้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนา Math Board Game for Learning SARA LAND บอร์ดเกมคณิตศาสตร์เพื่อการเรียนคณิตศาสตร์ SARA LAND สำหรับใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ เพื่อฝึกทบทวนคุณสมบัติของการแก้สมการ สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่ใช้ Math Board Game for Learning SARA LAND บอร์ดเกมคณิตศาสตร์เพื่อการเรียนคณิตศาสตร์ SARA LAND ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้สื่อบอร์ดเกมเพื่อการเรียนรู้สำหรับใช้ในการทบทวนความรู้ เรื่องการแก้สมการ สอง ได้ทักษะการประยุกต์ใช้เกมมาประกอบการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และสามารถใช้ให้เกิดประโยชน์ได้
แนวคิดเกี่ยวกับการออกแบบบอร์ดเกมเพื่อการเรียนรู้ จำรัดจันเทศ ได้กล่าวถึงกระบวนการแบบบอร์ดเกม เป็นกระบวนการในการแบบสร้างสรรค์เกมที่เริ่มต้นจากการระดมความคิดวางเป้าหมายเกมจากความสนใจส่วนบุคคล โดยมีเทคนิคแนวคิดที่มาจากการระดมความคิด โดยแบ่งแนวทางหลักในการออกแบบเกมเป็น ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การทำความเข้าใจปัญหา สอง การนิยามปัญหา สาม การระดมความคิด สี่ การสร้างต้นแบบ ห้า การทดลองค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับบอร์ดเกมประเภทการวางแผนสฤณีอาชชวานันทกูล ได้กล่าวเกมวางแผน เป็นเกมที่ต้องใช้ทักษะการวางแผนมากกว่าเกมอื่นๆ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่อยากเล่นเกมที่ท้าทายขึ้น โดยเฉพาะแนวทางการวางแผนจัดทัพโจมตี หรือเกมกระดานคลาสสิกอย่างหมากรุกเป็นทุนเดิม การวางแผนอาจมีความเป็นส่วนประกอบบ้าง ใช้เวลาเล่น หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แต่บางเกมอาจยาวถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที หรือเป็นมหากาพย์ ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ สรุปได้ว่าบอร์ดเกมประเภทการวางแผน เป็นเกมที่มีความท้าทาย ใช้ทักษะในการวางแผน ใช้ความร่วมมือกันของผู้เล่นแต่ละคน หรือแต่ละฝ่ายได้คิดวางแผนหากลยุทธ์ หรือหรือเจรจาต่อรอง หรือหาแนวทางร่วมมือกัน ซึ่งสามารถสร้างความท้าทายให้กับผู้เล่น ช่วยส่งเสริมการพัฒนาทักษะคิดเชิงกลยุทธ์ผ่านการจำลองสถานการณ์ วิธีการดำเนินงาน การจัดทำโครงงานเรื่องบอร์ดเกมคณิตศาสตร์เพื่อการเรียนคณิตศาสตร์ SARA LAND คณะผู้จัดทำโครงงานมีวิธีการดำเนินโครงงานตามขั้นตอนดังต่อไปนี้
ขั้นตอนการดำเนินงาน เราดำเนินการตามตารางเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือโปรแกรมที่ใช้ หนึ่ง เครื่องคอมพิวเตอร์ สอง หมากเดินเกม ตัวแทนของผู้เล่นบอร์ดเกมแต่ละคน สาม นาฬิกาจับเวลา วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล ดำเนินเก็บข้อมูลด้วยแบบสอบถามความพึงพอใจ วิธีการดำเนินการศึกษา หนึ่ง. ศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทำโครงงานเรื่อง Math Board Game for Learning SARA Land ออกแบบและสร้างพัฒนาเรื่อง Math Board Game for Learning SARA Land บอร์ดที่ออกแบบและใช้ในบอร์ดเกมมีดังนี้ค่ะ กระดาษบอร์ดเกม การ์ดโจทย์ และคู่มือการใช้งานบอร์ดเกม กติกาเกม SARA LAND หนึ่ง. ให้ผู้เล่นแต่ละฝ่ายเลือกสีธงและเป่ายิงฉุบเพื่อเลือกฝ่ายเล่นก่อน สอง. ในแต่ละรอบผู้เล่นสามารถเลือกพื้นที่ใดก็ได้ในกระดาน โดยต้องแก้สมการใต้พื้นที่ให้ถูกต้องภายใน หนึ่ง นาที จึงจะได้พื้นที่และธงวางไว้บนพื้นที่นั้น แต่ถ้าตอบไม่ถูกต้องจะไม่ได้พื้นที่ โดยพื้นที่ที่ถูกเปิดแล้ว ถ้ายังตอบไม่ถูกต้องต้องเปิดพื้นที่ไว้ โดยสิทธิ์ในการตอบจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามในรอบนั้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามว่าจะเลือกผู้เล่นต้องได้พื้นที่ติดกัน ห้า พื้นที่ โดยได้ทั้งแนวนอนและแนวทแยงจึงจะชนะ
บทที่ สี่ ผลการดำเนินการ พวกเราสามารถสรุปผลการดำเนินงานได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง. นักเรียนสามารถฝึกการวางแผนการมีไหวพริบ สอง. นักเรียนสามารถสนุกสนานมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนกับครู สาม. นักเรียนสามารถมีทักษะการแก้ปัญหาที่ดีขึ้น เราสรุปมาให้ทั้งหมด เจ็ด กราฟด้วยกันนะคะ
บทที่ ห้า สรุปผลการดำเนินการตอนที่ หนึ่ง ผลจากการพัฒนาพัฒนา Math Board Game for Learning SARA LAND บอร์ดเกมคณิตศาสตร์เพื่อการเรียนคณิตศาสตร์ SARA LAND ซึ่งออกแบบเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่เรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ สามารถใช้ในการทำกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายสนุกสนาน แต่ได้แฝงการแก้สมการ ทักษะการวางแผนและการวิเคราะห์ปัญหาร่วมกันผ่านเกม โดยพบว่านักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น สามารถแก้ปัญหาโดยใช้สมบัติของจำนวนจริงได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยกิจกรรมที่ใช้ Math Board Game for Learning SARA LAND บอร์ดเกมคณิตศาสตร์เพื่อการเรียนคณิตศาสตร์ SARA LAND เน้นปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียนเป็นรายกลุ่ม การหาคำตอบร่วมกันของนักเรียนกับนักเรียน ในระหว่างการเล่นกิจกรรม นักเรียนได้วิเคราะห์สมบัติของฟังก์ชันเพื่อหาคำตอบ และนักเรียนได้มีส่วนร่วมในการหาคำตอบ และอธิบายเหตุผลซึ่งกันและกันในแต่ละข้อ อุปสรรคหนึ่งบอร์ดเกมที่สร้างขึ้นให้ความสำคัญกับการปฏิสัมพันธ์ของผู้เล่น โดยต้องเผชิญหน้ากัน เพราะเป็นจุดเด่นที่สำคัญของการเล่นบอร์ดเกมแบบดั้งเดิมที่ไม่ใช่บอร์ดเกมในรูปแบบออนไลน์ แต่สามารถนำไปใช้เล่นนอกเวลาเรียน หรือใช้เล่นเพื่อทบทวนในเวลาว่างได้ สอง. การออกแบบบอร์ดเกมให้น่าสนใจเป็นเรื่องยาก จึงต้องขอคำแนะนำวิธีการตัดต่อเพิ่มจากผู้เชี่ยวชาญ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง. ควรพัฒนาให้ Math Board Game for Learning SARA LAND บอร์ดเกมคณิตศาสตร์เพื่อการเรียนคณิตศาสตร์ SARA LAND เป็นต้นแบบในการสร้างบอร์ดเกมประเภทการวางแผน และแบ่งชุดโจทย์ออกเป็นหลายระดับ ใช้เนื้อหาโจทย์ที่เฉพาะจุดประสงค์มากยิ่งขึ้น สอง. ผู้ที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมหรือต้องการต่อยอดโครงงาน อาจจะนำไปพิจารณาประยุกต์ใช้กับบอร์ดเกมคณิตศาสตร์อื่นๆได้ เช่นจำนวนเต็ม รากที่ สอง และจำนวนจริง เป็นต้น